You are listening to Voice Blog, the story from a man with a thousand names. คุณกำลังฟัง Vlog เรื่องเล่าจากชายผู้มีหลายนาม สวัสดีทุกคนนะครับมีต้อนรับเข้าสู่ The Story of the Man with a Thousand Names นะครับ สำหรับเรื่องที่เราจะเอามาเล่าเอามาคุยกันในสัปดาห์นี้นะครับ เกี่ยวกับวัดฮะทุกคน วัดในประเทศญี่ปุ่นครับ ต้องบอกก่อนว่าในช่วงประมาณเดือน 2 เดือนนี้ผมเนี่ยเข้าวัดบ่อยมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นวัดในเมืองเกียวโตที่ผมอาศัยอยู่เนี่ยซึ่งเป็นเมืองที่เด่นในด้านวัด คือถ้าใครพูดถึงเกียวโตก็จะบอกว่าเกียวโตมีอะไรอ๋อมีวัดไง มีวัดนั้นวัดนี้วัดน้ำใส วัดทอง วัดเงิน วัดสารพัดวัดในเมืองเกียวโต หรือไม่ว่าจะเป็นที่คามาคุระในเขตเมืองไม่ใช่เมืองสิ <laughs> ในเขตภูมิภาคคันโต นะครับ ก็คือผมเนี่ยไปบ่อยมากนะฮะ ถ้าใครที่ตาม live stream ผมอยู่เนี่ยก็จะรู้ว่าผมกำลังทำสิ่งที่เรียกว่าชื่อกสึคาสึโดในประเทศญี่ปุ่น หรือถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือ job hunting นั่นแหละครับ <laughs> คือหางานนะฮะ แต่ว่าโอเค เรามาพูดถึงคำว่าชูกสึคาสึโดผมเสริม trick เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ แทรกไปใน EP นี้เลย คำว่าชูกสึคาสึโดในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าหางาน แต่ว่าเวลาคนญี่ปุ่นเขาพูดกันเขาไม่ได้พูดคำนี้เขาย่อครับเขารู้สึกว่าชูกสึคาสึโดเนี่ยมันยาวไป นะครับเขาก็เลยย่อสั้นๆ เอาคำแรกนะครับของแต่ละคำเนี่ย มารวมกัน คือชูกสึคาสึโดเนี่ยประกอบด้วยตัวอักษร4ตัว นะครับคำว่าชูกสึที่แปลว่าหางานกับคาสึโดที่แปลว่า activities หรือการกระทำอะไรเงี้ยเขาก็เลยเอาคำแรกของคำว่าชูกสึ อย่างคำว่าชูนะครับแล้วก็คาสึโดมาผสมกัน กลายเป็นชูคัตสึ นะก็คือเป็นคำย่อๆเป็นคำว่าหางานนั่นแหละฉันกำลังหางานอยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยพอพูดถึงการหางานเนี่ยมันก็นะด้วยวัยนี้แล้วไม่ใช่ด้วยวัยนี้ด้วยรุ่นเราเนี่ยก็จะต้องอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยนะครับคือความสามารถอย่างเดียวเอาไม่รอดละเนอะเพราะว่าการแข่งขันมันสูงยิ่งช่วงหลังโควิดด้วยเนี่ยการแข่งขันสูงมากเลยแล้วผมกำลังจะย้ายงานเนี่ยแค่ความสามารถอย่างเดียวอะเราสู้เขาไม่ได้คือเราไม่ใช่ว่าเราไม่มีความสามารถนะเรามีแต่ว่าความสามารถอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะแบบทำให้เราไม่ได้ทำให้เรา stand out ออกมาเพราะงั้นต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยที่แบบว่าให้เขา notice เราแบบ notice me senpai อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยต้องไปทำการมูไปทำการขอพรอะไรพวกนี้ด้วยมันเลยทำให้ผมเนี่ยช่วงนี้เข้าวัดเยอะนะครับแต่ว่านี่ไม่ใช่พอยที่เราจะพูดกันในวีคนี้ นะครับถ้าเกิดว่าอยากรู้เรื่องสายมูคอมเมนต์มาได้นะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคนคอมเมนต์เยอะหรือคน request มาเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะขึ้นอีก episode หนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของการขอพรการ ไหว้มูในญี่ปุ่นเนี่ยเผื่อแบบว่าใครอยากจะมาญี่ปุ่นเพื่อเดินสายแสวงบุญเดินสายมูโดยเฉพาะอะไรต้องไปที่ไหนนะครับเทพไหนไหว้ได้เทพไหนไหว้ไม่ได้เทพนี้ขอเรื่องอะไรเทพไหนขอเรื่องอะไรอยากจะขอเรื่องนี้ต้องไปขอกับเทพไหนวัดอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ request เข้ามาได้ถ้าเกิดว่ามีคน request เข้ามาเยอะเนี่ยผมอาจจะหยิบขึ้นมาพูดใน episode ถัดๆไปนะครับแต่ว่า episode นี้เนี่ยเราจะพูดกันในเรื่องของ ความแตกต่างระหว่างวัดไทย ไม่ใช่วัดไทยสิต้องบอกว่าวัดพุทธกับวัดชินโตเว้ยทุกคน คืออย่างนี้ต้องอธิบายก่อนว่าพุทธกับชินโตมันคนละศาสนากันอ่ะแยกก่อนคือบางคนจะยังมีความเข้าใจว่าพุทธกับชินโตแม่งก็คือศาสนาเดียวกันแหละแต่เป็นพุทธนิกายญี่ปุ่น ไม่ใช่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับไทยก็เหมือนพุทธกับพราหมณ์แต่ว่าพุทธกับพราหมณ์ในไทยมันก็ค่อนข้างที่จะกลมกลืนไปละ ในญี่ปุ่นเนี่ยพุทธกับชินโตมันก็กลมกลืนกันแหละแต่มันยังมีจุดเส้นแบ่งๆระหว่างพุทธกับชินโตอยู่ชินโตเนี่ยเป็นศาสนาประจำถิ่นคือเป็นศาสนาดั้งเดิมของคนญี่ปุ่นที่แบบว่านับถือเทพนับถือผีสางนางไม้อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าคือเขามีเทพเป็นกิจจลักษณะเลย ซึ่งเทพในชินโตเนี่ยมีเยอะมากนะครับผมจำตัวเลขแบบ exact ไม่ได้ว่า 80,000 หรือ 80,000 ล้านหรือ 8 ล้านหรืออะไรแต่มันเยอะมากมันเยอะจริงๆนะครับและขณะที่พุทธเองเนี่ยก็จะเป็นพุทธในแบบ ที่รับเอามาจากจีนจากเกาหลีอีกทีหนึ่งเพราะว่าศาสนาพุทธในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เข้ามาทางเกาหลีนะครับคือเกาหลีก็ adopt จีนมาอีกทีนึงแหละ คือจีนก็ adopt มาจากอินเดียถูกปะแล้วเกาหลีก็ adopt มาจากจีนแล้วญี่ปุ่นก็ adopt มาจากเกาหลีอีกทอดหนึ่งก็คือแบบมันหลายต่อมากเพราะงั้น มันจะไม่เหมือนกับพุทธของไทยที่เรา adopt มาจากประเทศเพื่อนบ้านในละแวกไทยอะไรอย่างนั้นนะฮะก็จะเป็นพุทธอีกรูปแบบหนึ่งเลย ซึ่งมันก็จะคล้ายไปกับ พุทธแบบจีนนะครับทีนี้ วัดพุทธกับวัดชินโตเนี่ยในญี่ปุ่นมันค่อนข้างที่จะอยู่เรียกว่าอยู่กลมกลืนกันไปกับวัฒนธรรมแล้วก็วิถีชีวิตคนญี่ปุ่นมาอย่างยาวนาน นะครับเพราะว่าพุทธเองก็ฝังรากลึกในประเทศญี่ปุ่นมานานพอสมควรถึงแม้ว่าจะนานสู้ชินโตไม่ได้นะฮะ ทีเนี้ย หลายคนเวลามาเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยบอกไปวัดนู้นไปวัดนี้ไปวัดนู้นไปศาลนู้นไปศาลนี้ คำถามคือ ไอ้ที่เราไปไหว้อะ มันเป็นวัด พุทธหรือเป็นวัดชินโตวะ เราไปไหว้พระพุทธเจ้า เราไปไหว้ แบบพระพุทธเจ้าหรือเราไปไหว้เทพชินโตเราไปขอพรจากเทพชินโต อันนี้คือคำถามละแล้วเราจะรู้ได้ไงฮะว่า วัดที่เราไปหรือที่ที่ไกด์พาเราไปเที่ยวอ่ะหรือแบบอาจจะเพื่อนคนไทยหรือเพื่อนชาวต่างชาติเพื่อนคนญี่ปุ่นที่แบบพาเราไปเที่ยวอ่ะ มันเป็นวัดพุทธหรือวัดชินโตวะ วิธีการดูแบบง่ายๆเลยอันนี้ผมอธิบายแบบวิธีการดูแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบคนมีความรู้ก่อนนะครับแล้วค่อยเดี๋ยวผมค่อยอธิบายอีกทีนึงแบบ วิธีการดูแบบคนไม่มีความรู้ <laughs> แบบไม่ต้องอาศัยความรู้มากเนี่ยเรามาคุยแบบคนที่มีความรู้ก่อนคือพวกคุณจะได้เอาแบบเป็นความรู้ติดแข้งติดขาไม่ต้องใส่แบบแบกหามแค่แบบให้ประดับตัวเอ้ยฉันก็มีความรู้นะเว้ยให้มีแบบออร่าแบบ ผู้คงแก่เรียนนิดนึงนะครับ อย่างแรกที่เราสามารถดูได้คือดูที่ทางเข้าวัดเว้ยทุกคน ถ้าเป็นชินโตะจะมีโทโรอิ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนึกถึงเสาแดงๆนะครับในวัด ฟูชิมิดาริก็ได้อันนั้นสิ่งที่เรียกว่าโทโรอิจะเป็นเสาแดงๆเป็นซุ้มประตูแดงๆนะครับถ้าเป็นชินโตจะมีทางเข้าที่เรียกว่าโทโรอิ โทโรอิเนี่ยมันเป็นทางไม่ใช่ว่าเป็นทางเข้าวัดนะ โทโรอิเนี่ยเป็นเหมือนเป็นเส้นแบ่งเขตว่าเอ้ยถ้าเรา ก้าวเข้าไปที่ในโทโรอิเนี่ยอันเนี้ยคือดินแดนของเทพแล้วนะ ซึ่งบางทีมันอาจจะตั้งอยู่ห่างจากวัดเป็นกิโลเลยนะ ซึ่งก็บอกว่าเนี่ยอาณาเขตบริเวณนี้คืออาณาเขตของเทพนะเว้ย แต่ไม่ได้บอกว่านี่คืออาณาเขตวัดเก็ตปะ หมายความว่ามันอาจจะมีบ้านคนเนี่ย ตั้งอยู่ในโทโรอิหรือมีร้านค้าตั้งอยู่ในโทโรอิก็ได้ในปัจจุบันนะครับมันก็เป็นไปได้แต่ในสมัยก่อนอ่ะมันคือการบอกว่าอาณาเขตตรงนี้เนี่ย ตั้งแต่ตรงนี้ไปคืออาณาเขตของเทพแล้ว นะครับอันนี้คือ ความหมายของโทโรอินะ แต่ตัดภาพมาที่พุทธแล้ววัดพุทธล่ะวัดชินโตมีโทโรอิวัดพุทธมีอะไร วัดพุทธมีสิ่งที่เรียกว่าซุ้มประตูครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับนึกภาพถึงวัด ที่ วัดเซนโซจิ นะครับวัดเซนโซจิที่ อาซากุสะ เป็นวัดที่แบบโอ้ยคนไทยเวลามาญี่ปุ่นจะต้องไปเที่ยวกันแบบเยอะมากเลย ประตูที่มีโคมสีแดงใหญ่ๆห้อยลงมานะครับมันหน้าตาแบบนั้นเลยฮะ แต่ คนฟังผมนะครับมีแต่นะฮะ แต่ว่าวัดอาซากุสะไม่ใช่วัดพุทธ <laughs> อันนี้บอกก่อน วัดอาซากุสะหรือเซนโซจิไม่ใช่วัดพุทธนะครับแต่มันมีซุ้มประตูนะแล้วมันก็ไม่มีโทโรอิ วัดอาซากุสะเป็นวัด ชินโตที่มีซุ้มประตูและไม่มีโทโรอิ นะครับ ในขณะเดียวกันที่โอซาก้ามีวัดวัดหนึ่งชื่อวัดเทนโนจิ นะครับซึ่งอันนั้นเป็นวัดพุทธ แห่งแรกด้วยนะแห่งแรกในญี่ปุ่นเลยนะครับแต่ว่า วัดเทนโนจิเนี่ย ไม่มีซุ้มประตู แต่ว่า มีโทโรอิ คือสลับกันนะ <laughs> สลับกับอาซากุสะนะเทนโนจิเนี่ยมีโทโรอิ นะมี โทโรอิแต่ไม่มีซุ้มประตูนะครับแต่ว่าเป็นวัดพุทธ คือต้องอธิบายก่อนว่าตอนที่พุทธมัน adopt ตอนที่ญี่ปุ่น adopt พุทธมาตอนแรกเนี่ยคนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าพุทธคืออะไรพระพุทธเจ้าคืออะไรเป็นเทพอีกองค์หนึ่งหรออะไรเงี้ยเขาคือญี่ปุ่นก็เลยรับ ศาสนาพุทธมารับพระพุทธเจ้ามาในฐานะเทพ อีกองค์หนึ่งที่คนญี่ปุ่นจะนับถือบูชาเพราะงั้นมันก็เลยวัดแรกเนี่ยก็เลยสร้างเป็นโทโรอิก็คือบอกว่าโอเคอาณาเขต ถัดจากนี้ไปเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็นอาณาเขตของเทพ ที่ชื่อว่าพระพุทธเจ้า แค่นั้นเองคือคนญี่ปุ่นในช่วงแรกเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเทพองค์หนึ่ง นะครับมันก็เลยเกิด concept ที่ว่าโอเควัดเทนโนจิที่เป็นวัดพุทธวัดแรกในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ไม่มีซุ้มประตูแต่มีโทโรอิเพื่อบอกว่าถัดจากนี้ไปเป็นอาณาเขตของเทพที่ชื่อว่าสิทธัตถะนะเป็นอาณาเขตของเทพที่ชื่อว่าโคตามะนะ อะไรอย่างนี้นะครับ คือเราแต่ว่าวัดอื่นๆมันก็พอจะแยกได้คร่าวๆนั่นแหละนะครับด้วยทางเข้าวัดแต่ว่ามันก็จะมีข้อยกเว้นอย่างเช่นที่ผมบอกไปอย่างวัดเทนโนจิหรือวัดเซนโซจิหรือวัดอื่นๆในประเทศญี่ปุ่นที่ผมมาได้ตัวอย่างมันก็มีข้อยกเว้นอยู่ นะครับแล้วทีนี้ถ้าเราดูทางเข้าวัดอย่างเดียวไม่ได้บอกไม่ได้มากเราดูยังไงต่อดีล่ะ ดูจากชื่อครับ ดูจากชื่อถ้าชื่อของวัดวัดนั้นนะครับลงท้ายด้วยคำว่า จินจะ เมียวจิน ไทชะ กือ นะครับถ้าลงท้ายด้วย4อันนี้เนี่ย ก็คือให้ตีไปเลยว่า มีโอกาสเป็นศาลเจ้าชินโต 99% นะครับยกตัวอย่างเช่น จิงกุจินจะ คันดาเมียวจิ ฟูชิมิอินาริไทชะ คิตาโนะเทนมังกุ นะครับคือ วัดพวกนี้ผมยกตัวอย่างมาที่ผมพูดมาเมื่อกี้4วัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น จิน ไม่ว่าเป็นจิชูจินจะคันดะเมียวจินะครับหรือฟูชิมิอินาริที่เรารู้จักกันดีวัดเทพจิ้งจอกนะฮะหรือคิตาโนะเทนมังกุเนี่ย อันเนี้ยคือเป็นศาลเจ้าทางชินโตหมดเลย นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าลงท้ายด้วยคำว่าเดระ จิน อิน หรือโดเนี่ย ก็คือวัดพุทธนะครับยกตัวอย่างเช่นวัดคิโยมิสึเดระหรือวัดน้ำใส นะครับวัดจูเซนจินะวัดเบียวโดอินหรือหลวงพ่อโตนั่นเองนะครับหรือซันจูซันเกนโด อันเนี้ยซันจูซันเกนโดเนี่ยก็คือวัดพุทธนะครับ ก็ดูประกอบกันกับทางเข้าวัดดูทางเข้าวัดอย่างเดียวไม่พอดูจากชื่อด้วย นะครับ แต่ อันนี้มีข้อยกเว้น นะครับ มีข้อยกเว้นอีกแล้วนะฮะเทนโนจิเมื่อกี้ที่ผมอธิบายว่าเอ้ยมันไม่มีซุ้มประตูแต่มันมีโทรอินะครับ แต่ว่าเป็นวัดพุทธซึ่งเคสเนี้ยมันสามารถดูประกอบกันได้ใช่ไหมดูทางเข้าวัดก็ดูจากชื่อโอเคทางเข้าวัดถึงแม้ว่าทางเข้าวัดจะเป็นโทรอินะแต่ว่าชื่อมันคือไอ้นี่ ชื่อมันคือเทนโนจิลงท้ายด้วยจินี่แปลว่าเป็นวัดพุทธ อันนี้ก็ดูได้นะครับแต่มันจะมีวัดหนึ่งทุกคนที่มันใช้ ดูจากทางเข้าวัดเอ่ยดูจากชื่อเอ่ยเนี่ย มันยังไม่สามารถจัดได้มันยังผิดอยู่นะครับใช้2อย่างนี้มันไม่สามารถ clarify ได้ว่าอันนี้คือ วัดพุทธหรือชินโต วัดนั้นคือ โซเซนจิ หรือวัดอาซากุสะ เอาลงท้ายด้วยจินี่ว่าเป็นวัดพุทธแน่เลยเอ้ยมีซุ้มประตูด้วยเป็นวัดพุทธแน่เลยไม่ใช่ครับวัดอาซากุสะเป็นวัดชินโต อันนี้เป็นข้อยกเว้น ทีนี้อ้าวแล้ว ถ้าแค่ทางเข้าวัดกันดูจากชื่อไม่พอแล้วเราดูจากอะไรได้อีกอะ ดูจากสิ่งปลูกสร้างในวัดครับ คือชินโตเนี่ยนอกจากจะมีโทโรอีแล้วอ่ะยังจะมีสิ่งเรียกว่าบ่อล้างมือนะครับมันจะเป็นบ่อน้ำที่เราจะมีกระบวยตักน้ำอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่ว่า ก็นึกสภาพเหมือนของวัดน้ำใสก็ได้นะครับ <laughs> แต่วัดน้ำใสเป็นวัดพุทธนะอันนี้บอกก่อน วัดน้ำใสเป็นวัดพุทธที่มีบ่อล้างเหมือนกันนะครับทีนี้ไอ้บ่อล้างมือเนี่ยอันนี้ผมเป็นเกร็ดเสริมเล็กน้อยแล้วกันนะครับกลัวว่า EP นี้มันจะสั้นเกินไป เวลาเราล้างมือที่วัดชินโตเนี่ยครับ เรามันมีวิธีการล้างนะ มันมีขั้นตอนมี step การล้างตามขนบธรรมเนียมประเพณีของคนญี่ปุ่นนะครับขั้นแรกเลยให้คุณใช้มือขวาเนี่ยจับกระบวยน้ำนะครับ ขวานะขวาจับกระบวยนะตักน้ำขึ้นมานะครับแล้วล้างมือซ้ายก่อนเอาน้ำในกระบวยนั้นนะล้างมือซ้าย นะครับพอล้างมือซ้ายเสร็จ เปลี่ยนฮะเอามือซ้ายจับกระบวย แล้วไปตักน้ำมาใหม่ แล้วล้างมือขวา ซ้ายก่อนนะล้างซ้ายก่อนแล้วก็ล้างขวา นะครับขวาจับกระบวยตักน้ำล้างซ้ายเสร็จแล้วเอาซ้ายจับกระบวยตักน้ำล้างขวา พอล้างมือขวาเสร็จเปลี่ยนเอากระบวยมาถือที่มือขวา แล้วไปตักน้ำอีกรอบ นะครับแล้วลองใส่มือซ้าย แล้วเอามากลั้วปาก นะครับกลั้วเสร็จคายทิ้งนะครับอย่ากลืนนะ อย่าดื่มลงไปนะกลั้วปากเสร็จแล้วคายทิ้ง นะครับ เสร็จแล้วเอามือขวาเนี่ย ที่จับกระบวยอยู่เนี่ยตักน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วยกกระบวยขึ้นสูงขึ้นตั้งฉากกับพื้น นะครับ90องศาตั้งฉากกับพื้นเพื่ออะไรเพื่อให้น้ำเนี่ยมันไหลจากปลายกระบวยเนี่ยผ่านก้านโคนลงมานะครับเพื่อชำระล้างก้านก่อนที่จะเอาไปวางคว่ำ บน บ่อล้างมือ วางคว่ำนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องล้างก้านตอนสุดท้าย คืออย่างนี้ เวลาเราผ่านเข้าไปในวัดเนี่ยผ่านเข้าโทริเข้าไปเขาจะถือว่าตรงนี้เป็นเขตแดนของเทพละแล้วคนเราเนี่ยหรือมนุษย์ธรรมดาเนี่ยที่มันยังมีความ โสมมมีกิเลสตัณหาอะไรที่แบบว่าเกาะตามร่างกายตามจิตใจเนี่ย เข้าไปในเทพจะทำให้ดินแดนของเทพมันแปดเปื้อนเพราะฉะนั้น ต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรอะ ล้างเนื้อล้างตัวกันนิดนึงนะครับซึ่งก็คือล้างมือสองข้างแล้วก็ล้างปากล้างบางคนอาจจะล้างหน้าด้วยนะครับกลั้วปากแล้วบางคนอาจจะล้างหน้าด้วย แล้วต้องล้างกระบวยเพราะว่าตอนที่เรามาเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเรายังมีสิ่งโสมมติดตัวเรามาอยู่แล้วมาจับกระบวยที่เป็น อุปกรณ์ที่อยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มาทำให้กระบวยเนี่ยมันแปดเปื้อนไปด้วยความสกปรกความโสมมของมนุษย์เพราะฉะนั้นเราต้องล้างความโสมมออกนะครับล้างสิ่งสกปรกสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายออกไป แล้วก็เอาไปวางไว้เพื่อให้คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะได้จับเนี่ย เวลาเขาจับเนี่ย กระบวยมันจะได้สะอาดละคือถูกชำระล้างด้วย น้ำบริสุทธิ์น้ำแห่งความดีของทวยเทพ นะครับอันนี้เป็นความเชื่อของทางคนญี่ปุ่นซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลว่าคุณจะโอเคจะเชื่อไหมจะ adopt ความเชื่อนี้ไหมหรือจะเข้าเมืองตาหลิวแล้วหลิวตาตามไปเฉยๆก็ได้เหมือนกัน นะครับ ทีนี้ อ่ะชินโตมีบ่อล้างมือแล้วพุทธมีอะไรครับ พุทธมีนอกจากซุ้มประตูแล้วพุทธจะมีเจดีย์เว้ยคือเจดีย์อันเนี้ยแบบมันเป็น signature อยู่แล้วเป็นพุทธอ่ะ คือไม่ว่าจะเป็นพุทธไทยพุทธจีนพุทธไหนมันก็มีเจดีย์ถูกป่ะแต่ว่าหน้าตาเจดีย์มันอาจจะแตกต่างกันไปแต่คือเจดีย์ของทางญี่ปุ่นเนี่ยจะออกแนวคล้ายๆของจีนนิดนึง นะครับ คือจะมีเจดีย์อยู่ในวัด นะบางวัดก็ไม่มีแหละแต่ส่วนมากก็จะมีนะครับ แล้วก็มีสวนหินของเซนนะทุกคนคือเซนเนี่ยเป็นนิกายหนึ่ง ในศาสนาพุทธในญี่ปุ่นนะครับเซนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของพุทธแต่ชินโตไม่ใช่อันนี้แยกก่อนนะชินโตไม่ใช่แต่เซนอ่ะเป็นส่วนหนึ่งของพุทธนะครับคือส่วนหินของเซนเนี่ยก็เป็นอีก signature หนึ่งว่าเอ้ยอันนี้แหละวัดพุทธแน่นอนวัดพุทธแบบเซนวัดพุทธนิกายเซนวัดพุทธแบบเซนแต่คือมันคือพุทธ อันนี้คือ represent เลยว่าอันนี้พุทธแน่ๆอันเนี้ยถ้าเจอสวนหินนะโอเคอันวัดนี้ 100% พุทธนะครับ 100% พุทธแน่นอนไม่มีทางเป็นชินโตไปได้ นะฮะเพราะว่าชินโตเขาจะไม่ทำสวนหิน นะครับ แต่ว่า เจดีย์เนี่ยอาจจะเป็นชินโตได้นะบางทีวัดชินโตก็มีเจดีย์เหมือนกันนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะฮะยกตัวอย่างไม่ต้องไปยกตัวอย่างที่ไหนไกลเลยครับก็วัดอาซากุสะเนี่ยแหละฮะ มีซุ้มประตูนะ ลงท้ายด้วยจินะครับมีเจดีย์ด้วยนะครับโอ้ย ชี้ชัดเลยอันนี้วัดพุทธแน่นอนไม่ใช่ฮะเป็นวัดชินโตครับ <laughs> เป็นวัดชินโตฮะ อ้าวแล้วทั้งสามอันนี้แบบดูแล้วบอกยังบอกว่าซากุสะไม่ได้แล้วอะไรที่บอกได้ ชุดเนี่ยครับ ชุดของนักบวชชุดของคนที่ทำงานในวัดอันเนี้ยบอกได้แบบ ชัวร์ๆเลย 100% เลย นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเป็นพุทธเนี่ยเขาจะสวมจีวร นึกภาพจีวรของพระจีนทุกคนนึกภาพจีวรพระจีน นะ ญี่ปุ่นก็สวมจีวรแบบนั้นเลยเพียงแต่ว่าจีวรญี่ปุ่นเนี่ย มันเป็นสีดำ คือพระจีนเนี่ยสีมันจะออกส้มๆแดงๆหน่อยถูกป่ะเหลืองส้มแดงเป็นเฉดประมาณนั้น ยังคงคล้ายคลึงกับวัดพุทธแบบเถรวาทในไทยใช่ไหมแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยฉีกเลยแหวกแนวมาเลยเอ้ย อะไรอ่ะส้มเหลืองแดงอะไรอ่ะไม่เอาเราดำเราดำเนี่ยจีวรเราสีดำ นะครับแล้วก็จะมีผ้า สบงผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะเป็นผ้าคาดสีเหลือง นะครับอันนี้คือวัดพุทธ ในญี่ปุ่นนะครับพุทธพระเนี่ยจะแต่งตัวแบบนี้แล้วก็จะโกนหัวด้วย นะครับ แล้วชินโตล่ะ ชินโตจะสวมฮากามะฮะ ฮากามะคืออะไรคุณนึกภาพ มิโกะก็ได้ ชุดมิโกะเนี่ยที่เราเรียกติดปากว่าชุดมิโกะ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 อ่ะจริงๆแล้วอ่ะ <laughs> ชื่อจริงๆของชุดนั้นคือชุดฮากามะนะครับ เพียงแต่ว่าไอตัวเสื้อกับกางเกงอ่ะ เสื้อสีขาวกางเกงสีแดงใช่ไหมถ้าเป็นมิโกะแต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นกางเกงเนี่ยจะเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน นะครับ อันเนี้ยก็คือจะแบ่งได้เลยชัดเจนเลยว่าโอเคอันเนี้ยวัดชินโตนะอันนี้วัดพุทธนะอันเนี้ย 100% ชัวร์นะครับ ในวัดอาซากุสะเนี่ยก็ จะเป็น ฮากามะนะครับก็คือจะมีมิโกะประจำอยู่ ศาลเจ้านะก็เลยบอกได้เลยว่าโอเคอันเนี้ยวัดเนี้ยแหละเป็นวัดชินโตนะไม่ใช่วัดพุทธนะ อันนี้แบบ make sure เลยนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือวัดพุทธเนี่ยเขาจะมี กระถางธูปแล้วก็มีธูปให้จุด นะครับคือวัดพุทธ100% มีนะครับแต่ วัดชินโตบางวัดแม่งก็มีกระถางธูปแล้วก็ธูปให้จุด ยกตัวอย่างเช่นวัดอาซากุสะ วัดอาซากุสะนี่มีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นซุ้มประตูเจดีย์ลงท้ายด้วยจีรวมถึง กระถางธูป นะครับ ซึ่งมันเป็น element ของวัดพุทธอะมันเป็น element วัดพุทธอะแต่วัดอาซากุสะมีหมดเลย นะฮะเพียงแต่ว่า <laughs> คือนักบวชอะยังใส่ฮากามะอยู่ก็เลยยัง make sense อ๋อโอเคมันเป็นวัดชินโตแหละมันเป็นวัดชินโตแหละเพียงแต่ adopt พุทธมาเยอะหน่อยเท่านั้นเองซึ่งก็ไม่หน่อยมันก็ adopt พุทธมาเยอะมากเลยนะเอาจริงๆนะครับ อันนี้คือแบบดูแบบคนมีความรู้ละถึงแม้ว่าชุดเนี่ยอาจจะแบบดูแบบไม่ค่อยมีความรู้บ้างแต่ว่ามันยังต้องใช้ความรู้ในระดับหนึ่งในการจัดว่าโอ้ยอันนี้วัดพุทธนะอันนี้วัดชินโตนะอะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนี้คือแบบกลุ่มคนผู้มีความรู้ผู้คงแก่เรียนเขาจะแยกกันว่าอันไหนวัดพุทธอันไหนวัด ญี่ปุ่นเอ้ยไม่ใช่วัดพุทธอันไหนวัดชินโตนะครับ ทีนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเอ้ย แบบดูง่ายๆเลยแบบเราไม่อยากจำเยอะโอ้ยต้องมานั่งจำว่าโอ้อันนี้เรียกว่าไอ้ซุ้มประตูแดงเรียกว่าโทโรอินะโทโรอิก็คือวัดชินโตซุ้มประตูธรรมดาโง่ๆเป็นไม้เนี่ยก็คือวัดพุทธไหนจะต้องจำชื่อลงท้ายว่าจินจาเมียวจิไทชะกุคือวัดชินโตถ้าเป็นเดระจินอินโดคือวัดพุทธอะไรเงี้ยโอ้ยมันจำยากจังเลยอ่ะ แล้วอย่างเดี๋ยวเราอาจจะโดนหลอกเหมือนวัดอาซากุสะก็ได้ที่มันมีโอลงท้ายด้วยคำว่าจีเอยมีซุ้มประตูเอยมี เจดีย์เอยมีกระถางธูปเอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะถ้าเราไม่เห็นว่าเอ้ยเขาสวมฮากามะนี่นาถ้าเขาสวมฮากามะนี่เป็นวัดชินโตนี่ อะไรอย่างเงี้ย เราจะแยกได้ยังไงครับ ว่าแบบเราถ้าเราไม่ได้มีเวลาสำรวจวัดมากนักอะไรเงี้ยเราจะรู้ว่าเอ้ยวัดที่เราเข้าไปมันเป็นวัดพุทธหรือวัดชินโตบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยผมไม่แคร์ <laughs> ผมแค่มา ถ่ายรูปมาไหว้จะเทพอะไรก็ได้ถ้าเขา แกรนความปรารถนาผมได้ก็พออะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะไม่ได้แคร์มากแต่บางคนก็เอ้ยมีความ อยากจะรู้ว่ามันวัดพุทธหรือว่าชินโตวะจะได้แบบเอ้ยขอถูกคนแบบเดินไปแบบเอ้ยพระพุทธองค์ขอช่วยลูกช้างด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าข้างหน้าเป็นเทพชินโตแล้ว อยากขอพระพุทธองค์ก็ไปขอวัดพุทธสิมาขออะไรฉันนะฮะอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ทีนี้ ผมจะสอนวิธีการดูแบบง่ายๆเลยนะแบบง่ายมากแบบคุณยังไม่ต้องเข้าวัดด้วยซ้ำนะฮะแล้วรู้เลยว่าเอ้ยอันเนี้ยแม่งวัดพุทธอันเนี้ยแม่งวัดชินโต นะครับ วิธีการแรกคือเวลาคุณเดินเข้าไปที่วัดนะฮะ ก่อนที่คุณจะเข้าไปเนี่ย มันจะมีเคาน์เตอร์แล้วแบบแบมือหาคุณหรือเปล่า ง่ายๆคือคุณต้องเสียตังค์หรือเปล่าในการเข้าวัดนั้นนะฮะ ต้องจ่ายค่าเข้าไหม ถ้าสมมุติว่าคุณจะต้องเสียตังค์นะครับจะต้องจ่ายเงินค่าเข้าวัดไม่ว่าจะเป็น100เยน400เยน500เยน600เยน800เยนหรือ 1,000 เยนก็ตาม นะครับ ตราบใดที่คุณต้องเสียเงิน นั่นคือวัดพุทธ ในญี่ปุ่น แต่ถ้าวัดไหนแบบเปิดประตูอาซาอาหลังช่างแบบwelcome welcome welcome come on มาทางนี้ you're very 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 welcome อันเนี้ยคือชินโต นะครับ คือชินโตเนี่ยเขาจะไม่เก็บค่าเข้า แต่ว่าเขาจะมีกล่องบริจาค ตั้งอยู่ เนี่ยแต่บางวัดต้องยอมรับว่าบางวัดที่เป็นวัดพุทธอะนอกจากมันเก็บค่าเข้าแล้วมันก็ยังมีกล่องบริจาคเหมือนกันนะ คือถ้าจะดูแค่กล่องบริจาคอะมันอาจจะไม่ make sense เท่าไหร่ นะครับ คือวัดชินโตอะเขาจะอยู่ได้ด้วยเงินบริจาคกับเงินที่ขายเครื่องรางซึ่งวัดพุทธเองก็ขายเหมือนกันแหละเครื่องรางอะนะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันวัดพุทธแม่งเอาทุกอย่างเลย นะ แต่ว่าวัดพุทธเนี่ยเขาจะมีการเก็บค่าเข้าทุกคน คือก่อนคุณจะเข้าไปเนี่ยคุณจะต้องจ่ายเงินค่าเข้าไปยกตัวอย่างเช่น วัดน้ำใส นะครับ500เยนไม่รู้ขึ้นราคาหรือยังนะ เนี่ยก็ต้องจ่ายเงินถึงจะเข้าไปได้ วัดเบียวโดอิน นะครับ ไม่ใช่วัดเบียวโดอินสิวัดชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้แล้วหลวงพ่อโตที่คามาคุระอันนี้ก็ต้องเสียค่าเข้านะครับ100หรือ300เยนผมจำไม่ได้ละ นะครับก็คือต้องเสียค่าเข้า ไม่ว่าเขาจะเก็บน้อยแค่ไหนเนี่ยแต่ถ้าเก็บเงินน่ะ นั่นน่ะคือวัดพุทธละ คุณจะต้องเสียตังค์ เพื่อ ให้ได้เจอพระพุทธเจ้า ผมไม่เข้าใจ concept เหมือนกันนะว่าทำไมแต่ว่าอันเนี้ยคือวัดพุทธในญี่ปุ่นมันเป็นแบบพุทธพาณิชย์ไปเลยอ่ะเนี่ยคือแบบพุทธพาณิชย์จริงๆคุณต้องเสียตังค่าเข้านะเข้าไปเสร็จปุ๊บอ่ะจะจุดธูปไหมจุดธูปเราอยากจุดธูปไหมเรามีขายธูปนะ เรามีขายธูปแล้วคุณก็จุดธูปแล้วก็เข้าไปเอ้ยอยากลอดใต้ฐานพระเปล่า ถ้าอยากลอดใต้เอามา500เยน เอามา50เยนเอามา100เยนแล้วคุณไปลอดคุณลอดได้ถ้าคุณไม่จ่ายเอาไม่คุณไม่จ่ายคุณลอดไม่ได้ ไหว้พระแล้วเสร็จแล้วเอ้ยอยากได้ตาประทับเปล่าเผื่อถ้าสะสมครบคุณจะได้ขึ้นสวรรค์นะเอาสมุดเอาสมุดมาสิเอาไม่มีสมุดเหรอเรามีสมุดขาย มันจะมีสมุดเล่มหนึ่งครับที่เอาไว้เก็บสะสมตาประทับเวลาเราไปวัดต่างๆนะฮะ ซึ่งคนญี่ปุ่นจะมีความเชื่อว่าถ้าเราเก็บสะสมตาประทับครบจนเต็มเล่มเนี่ยเวลาเราเสียชีวิตหรือเวลาเราตายเนี่ยเราจะได้ขึ้นสวรรค์นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนญี่ปุ่น นะคุณอยากได้สมุดเหรอเรามีขายนะ หรือแบบเอ้ยคุณตอนนี้คุณกำลังประสบปัญหาด้านนี้อยู่ใช่ไหมครับ อยากขอพรเรื่องความรักเอ้ยเรามีเครื่องรางด้านความรักอ๋อกำลังอยากเรามีเครื่องรางเรื่องของการเดินทางนะคุณต้องเดินทางไป เจรจาธุรกิจต่างประเทศใช่ไหมต้องเดินทางไกลใช่ไหมนี่เรามีเครื่องรางของการเดินทาง หนูกำลังจะสอบเหรออดีตเรามีเครื่องรางสำหรับการเตรียมสอบนะครับเครื่องรางสำหรับการเรียนคือ แม่งทุกอย่างที่ชินโตมีอ่ะ แล้วที่ชินโตเขาทำแล้วได้ตังค์อ่ะพุทธทำหมด พุทธทำเหมือนกันหมด คือพุทธเนี่ยคือแบบว่าชินโตมีอะไรที่สามารถหาตังค์เข้าวัดได้พุทธมีเหมือนกัน และเก็บตังค่าเข้าด้วย นี่คือพุทธ ในญี่ปุ่น ชินโตก็เหมือนกับพุทธแหละ ก็คือทำมีทั้งรับบริจาคมีทั้งขายของแต่ไม่เก็บค่าเข้าแค่นั้นเอง คือคุณอยากจะเข้าเมื่อไหร่ก็ได้ บางวัด บางศาลหรือบางวัดเนี่ยอาจจะมีเวลาเปิดปิดแต่บางวัดก็เปิด24ชั่วโมงนะครับแต่พุทธเนี่ยมีเวลาเปิดปิดแน่นอนแล้วก็ปิดเร็วด้วย <laughs> วัดพุทธเนี่ยเปิดช้าปิดเร็ว คืออาจจะไม่ช้าหรอกแต่ว่า ก็มีเวลาเปิดแล้วก็ปิด ตามเวลาของเขาอะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนี้คือวิธีการแยกง่ายๆเลยนะระหว่างพุทธกับชินโต เฮ้ยผมว่าผมก็โม้มานานเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจบ episode นี้ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรเราจะมามีเรื่องอะไรมาเล่าเดี๋ยวไว้ เจอกันในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ The Story of the Man with the Thousand Names. Thank you for listening.